สวัสดีครับมาพบกับกับช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับผมเกษตรพาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยว ฟาร์มแกะที่อิสราเอลครับผม เกิดอิหยังขึ้นเนาะพี่น้อง อันนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นกับแกครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องรับชมรับฟังครับ เกิดอิหยังขึ้น กับแกเนาะ ห้อยหมาขวดเขาอีกแล้วบ่ครับเนี่ย คอกแกะตัวผู้ครับผม พวกขี้ดื้อหลวงเอ้ย มึงดูนะ ห้อยหยังขวดเขามาหาเนี่ย โอ้ยเป็นถ้ำอยู่ครับนะ พี่น้อง นี่อ้อมตะไคร้ดิบดีแล้วเด้นี่ครับ มันขวดเขามาได้อยู่ติ พื้นพงทั้งล่างนะครับนะ อ๋อ อาหารนะปิดครับผม โอ้ห้อยมันขวดนะ ห้อยหมาจอกครับหมาป่าครับผม ขวดเขามาหาแกครับ เบิ่งไอ้ซุ้มนี่ก็บ่ฮู้เรื่องหยังครับนี่ซุ้มตัวผู้นี่ เฮ้ยกำลังไงสิได้ขาย ปีใหม่นี่ครับ ห้อย หมาขวดเขามาหากับบ่ฮู้จัก นี่นะครับเฮาก็ต้องดูแลจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมีหยัง เกิดขึ้น ได้ยินเสียงแกฮ้องแกหยังครับ มันโดมีตัวตายวะนี่มีตัว ถือกหมากินบ่นี่ ส่วนหลายมันจะเข้ามาได้แต่ตัวไอ้ลูกหมาป่าครับผม คันแกน้อยนี่มันหังมักหลายเด้ครับนี่ ดีอยู่ส่วนนี้มันใหญ่ ใหญ่เป็นเบ้าครับ เบิ่งอันนี้ก็สิมาย่าง หยอกตะคน หาแนวปิดก่อนครับ มื้ออื่นค่อยสิได้หาตะข่ายมาล้อมอีกครับ อย่ามาซนตะดากคนนะครับเนี่ยไม่หยอกคนดีดีดอก กำลังไงเป็นเบา กำลังสิได้ขายแล้วไป ความดี เดี๋ยวพามาเบิ่งแกะตัวเมียนะครับ คือกินข้าวแถวกินอย่างสวยงามแต่พี่น้อง ข้าวแถวกินหญ้าอย่างดีแท้ ได้หาแนวมาปิด หม่องหูนะครับหม่องมันขวด แล้วคือข้าวแถวกินดีแท้ นี่ล่ะเฮ็ดงานฟาร์มงานแกะนี่ก็ต้องดูแลความเรียบร้อยครับผม ก่อนสิ ได้ยินเสียงนี่มาโลดครับ ก่อนสิมีอิหยังเกิดขึ้นกับมัน พุดะความดื้อครับ ก็จะได้หาแนวไปปิดก่อน พุดะนั้นไปซนในถังดับเพลิงเนี่ยครับนะ ความดื้อความซนของมันครับ ดื้อหลายซนหลาย นี่ก็กินยาเบิดมือเบิดคืนครับนี่ คันเลี้ยงแกะนี่ต้องพี่น้องต้องมีหญ้ากับฟางไว้หลายๆนะครับ กินนี่บ่เลือกคันเพิ่นหิวนี่เพิ่นสิฮ้องอย่างเดียวครับ ต้องมีหญ้ากับฟางไว้หลายๆครับ หัวอาหารข้าวโพด ซุมนี้สิเสริมๆไป คันเลี้ยงนมคันเลี้ยงแกะนมครับมันต้องขาดหัวอาหารกับข้าวโพดบ่ได้แล้วก็หญ้า หญ้าเขียวหญ้าดีครับแล้วก็ ฟางครับ คันเลี้ยงแกะเลี้ยงเนื้อนี่ เฮาบ่อาศัยแต่หัวอาหารกับข้าวโพดก็ได้ครับ ว่าแต่เฮามีหญ้าไว้ให้มันกินครับพอ แต่ว่าแกะเนื้อนี่ลูกน้อยๆนี่ก็ต้องกินนมครับเฮาก็ต้องรีดนมแม่มันให้กิน คลิปนี้ก็ไม่ยิ่งหลายพี่น้อง เดี๋ยวไปซ่อมไอ้ปิดตัวหันก่อนครับปิดหมองหมาขวดนะครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยบ้านเชียง Channel หน่อยนะครับเด้อ พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ